ไม่เครียดค่ะไม่เครียดก็ได้หมดเลยรับคำวิจารณ์อยู่แล้ว
เกาะกันดังผมว่าผมไม่จำเป็นต้องเกาะใคร กับน้องอย่างเงี้ยถามว่าผมต้องไปเกาะหรอนั่นแหละ
พี่บอลรู้สึกไงครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากชื่อเสียงและเงินทองที่มันเข้ามาณตอนนี้มันเลยทำให้เกิดดราม่าวันนี้
คือจะบอกว่า มันจริงๆแล้วว่า ผมไม่อยากให้มองเรื่องเงินมาเป็นผลประโยชน์เพราะว่า คือผมบอกแล้วว่า ผมไม่อยากพูดไปมากกว่านี้มันตอนนี้ถ้าพูดอีกมันก็เหมือนว่าเปิดแผล
เดี๋ยวก็เป็นประเด็นอีก
มันเป็นประเด็นอีก
ใช่
เพราะว่าผมอยากให้พอแค่ตรงนี้แล้วให้น้องได้ทำงานต่อดีกว่า
ได้ทำงานร่วมกัน
ถูกเพราะไม่งั้นมันไม่จบเพราะยิ่งมาถามอย่างเงี้ย เดี๋ยวคนอ้าวทำไมไม่พูด มันไม่จบพอแล้วผมก็รู้สึกว่าให้น้องทำงานเถอะ เนาะ
แสดงว่าพี่บอล
โอเคไหมลูก
โอเคนะจะได้ไปงานต่อบอลเดี๋ยวเราต้องบิน
มีความสุขการที่ได้ขึ้นเวทีคู่กันยังมีเป็นความสุข
แน่นอนครับ
แน่นอนครับผม
แน่นอนครับผมเปิดด้วยเจ็บใจจังตลกร้องกับพี่ไหม
เหมือนเดิมพี่
จบแค่นั้นเอง
อันนี้คือกอดคอจับมือกันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เหลือจะดูดปากอย่างเดียวครับผมจะบ้าเหรอตัวเธอ
โอเคแล้วจะได้น้องไปเดี๋ยวต้องบินไปงานต่อ
หลังจากนี้ มันจะมีกระแสโซเชียลมาทีนี้เราจะมีการวิธีรับมือยังไงเพราะว่าเราก็ตั้งท้องด้วยจะเกิดความเครียดไหม
ไม่เครียดค่ะไม่เครียดก็ได้หมดเลยรับคำวิจารณ์อยู่แล้วรับทุกอย่างที่ตามมาอยู่แล้วค่ะ ค่ะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะที่ฟังแล้วก็ขอบคุณโหนกระแสที่มีเปิดโอกาสให้หนูได้พูดบ้างด้วย
แล้วจะบอกแล้วจะไม่มีมาโพสต์แบบเพราะว่าอะไร
ใช่ครับพี่
ป
ปกติแล้วคุยกัน
กอดมือจับมือกัน
ได้
ได้สิ
เอาช็อตสำคัญ
ได้เลย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณนะขอบคุณมาก
ครับผม
เดี๋ยวน้องบินไปดูที่ใต้ต่อ ไปแน่นอนครับที่ใต้
ฮะ
ทำไมในรายการได้2 ชั่วโมงครึ่งแต่ทำไมมาสุก15 นาทีสุดท้ายครับ
ไม่หรอกผมอะแค่อยากรู้สึกว่าทำงานเถอะตอนนี้ทำงานให้น้องได้ทำงาน เพราะว่าผมอะไม่อยากให้น้องเขาแบบ ไม่อยากให้เข้าใจผิดไปมากกว่านี้ทำไอ้เสื้อไปไหนอ๋อ นั่นแหละครับอยากให้น้องทำงาน คือรับผิดชอบงานแค่นั้นเองเพราะว่าผม เหนื่อยมาแล้วผมเหนื่อย ทำงานจบรับผิดชอบกันพอแล้วครับ นั่นแหละครับผม
เคยเจออะไรแบบนี้ไหมคะ
ถามว่า ไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย แล้วก็ไม่ ช่างมันเถอะครับไม่เป็นไรเพราะให้น้อง
แต่เราก็ยังมีความสุขทุกครั้งกับการที่ทำงานขึ้นเวทีร้องเพลงกับน้อง
มันเอ็นดูจริงๆถามว่าเอ็นดูเพราะไม่งั้นถามว่ามันเอ็นดูตั้งแต่เริ่มแรกแค่นั้นเอง มัน ไม่รู้จะทำ ถูกต้องเพราะเราอยู่ตรงนี้มาผมบอกแล้วว่า โชคนัดพี่อยู่มาเป็น10 ปีนะตรงเนี้ย เป็น10 ปีนะมันไม่ใช่อยู่ง่ายๆนั่นแหละ แล้วคือ พี่ไม่ใช่นักร้องอาชีพแต่พี่มีวงพี่มีความสนุก entertain นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆพี่บอลรู้สึกไงหลายคนมองว่าเกาะกันดังเกาะดังเราไป ชื่อเสียงนะวันนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เกาะกันดังผมว่า ผมอยู่ตรงนี้มาเป็น10 ปีแล้วเนาะ ผมไม่จำเป็นต้องเกาะใคร ผมทำงานตรงนี้ผมมีรายการผมมีสื่อผมมีช่องในการออกของผมผมมีบริษัท ที่รู้สึกว่า ผมไม่ได้เกาะ เพราะถามว่าผมมาเป็น กับน้องอย่างเงี้ยถามว่าผมต้องไปเกาะหรอนั่นแหละ
แต่วันนี้พี่บอลก็เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดในรายการหมดแล้วใช่ไหมครับว่าความรู้สึกน้องเขาเป็นยังไง
คือเข้าใจครับ
ยังมีอะไรติดค้างไหมครับหรือว่า
ไม่มีแล้วครับ
ก็คือเคลียร์แล้ว
ใช่จบแล้วทำงาน
อย่างนี้บนเวทีมันจะกดดันไหมพี่ผมลองคู่กันคนมันมีข่าวแล้วจะจับตามองตอนที่เราคู่กันบนเวทีอย่างเงี้ย
ยากว่าเราจะแบบ
มีอะไรกัน
ทำการแสดงหรือว่าแสดง
ไม่มีไม่มีปกติ
จริงๆ
เลยเล่นแบบ
ใช่แม้กระทั่งคำคมคำอะไรอ่ะผมอ่ะก็เล่นตั้งแต่อยู่กับตั้งแต่ที่ไปกับเขาแล้วนั่นแหละทุกอย่างถึงบอกว่า บนเวทีแบบไม่ได้มีอะไรเลยคำคมหรือว่าการเล่นก็ปกติใช่ไหมครับ
ไม่งั้นให้พี่บอลบอกกับเจ้าภาพอีก50งานที่เขากำลังรออยู่ว่าแน่นอน
ไปครับผมไปครับ ไปแต่ว่าบางงานที่เขาไปถามเจ้าภาพอะไรนู่นนี่นั่นก็จะต้องผมก็ต้องขอคุยว่ายังไง แล้วทางเรา ที่อันไหนคืนเขาได้เราก็คืนให้เขาเพื่อให้น้องไปทำงานของเขา
สะดวกใจ
ใช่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 ครับผมนั่นแหละ ไอ้นะฮะ เป็นทางของเราที่ให้ทูบาเทอร์ดูแลครับ ใช่ คือเฉพาะต้องเป็นงานคู่
อ๋อเขาร้องเดี่ยวไม่ได้
ต้องเป็นงานคู่ครับ
ก็ร้องเดี่ยวไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้นะฮะ
ก็ร้องเดี่ยวไม่ได้
ร้องเดี่ยวเพราะว่าผมเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ใช่ นั่นแหละ
รู้เรื่อง
ลองท่อนตัวเอง โอเค พี่บอล
โอเคไหมเดี๋ยวน้องตกเครื่อง
ไม่มีพี่บอลบอกไม่มีโพสแล้ว
ไม่มีเพราะว่าที่โพสอะมันรู้สึกว่า
ไม่มีแล้วครับ
เอ๊ะทำไมเขาออกมาเทงานล่ะ ไม่ทำไมออกมาเทงานให้คุณคืนงานเขาเถอะเจ้าภาพก็โทรหาผมผมบอก โอ้ยแล้วในเมื่อติดต่อกันไม่ได้ตอนนั้นน่ะ
จริงๆตอนที่เขาเทงานมีเจ้าภาพติดต่อมาว่าจะพูด
มีนั่นแหละครับโอเค
เดี๋ยวน้องไปงานนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับผม